มันก็มืดมืนะผมไม่เคยจะเจอวิกฤตวิกฤตไอ้คนนอกมันพูดแล้วมันคิดคิดว่ายืมเงินแบงค์มาแล้วคืนไม่ได้เลยวิกฤตเคยเป็นหนี้แบงค์เยอะสุดแล้วเขามาทวงหนี้เราเยอะสุดมันทวงทั้งวันเลยจีบาาตอนนั้นตอนนั้นเป็นหนี้เท่าไหร่สักสี่พันล้านคุณค่าผมตายคุณก็ไม่ได้คืนมันก็ทางมันก็มืดมืนะเมื่อไหร่มันจะสว่างักทีไอ้ร้อยคันเนี่ยขาดทุนทุกคันคันละแสนสองแสนก็ซื้อมามันแพงกว่าขายออกแต่เราจําเป็นต้องขายต้องขายเดี๋ยวเขา ล้วหายใจไว้พรุ <żeby flowing out> ่งนี้มันต้องดีกว่าวันนี้เอออย่ารลี่ดตายไอ้วันที่เงินมันติดมันไม่สามารถจะหวนได้มันทุกข์มันนิ่งอย่าไปฟังใครเยอะยะคนแนะนําไปนู่นไปกู้ไอ้นี่มันมีแต่คนมันหลอกเอาตังเราคุยกับเจ้านี่คุยกับตรงๆ ในเวลาผมคุณฆ่าผมตายคุณก็ไม่ได้คืนคุณพูดให้ผมเครียดๆผมทํางานไม่ได้ก็คืนคุณไม่ได้ติดเงินกุ้มใจอะไรอย่าไปทําอะไรมันเลวบ้าไปค้าอย่าบ้ายิ่งไปกันใหญ่หรือไปโกงใครมายิ่งหนักนะหยุดนิ่งๆแล้วคุยเขาตรงๆ f a s t to the fact กินข้าวทีละคำเดินทีละก้าวเดี๋ยวสติมันจะบอกเฮ้ย hey, ทำนี่สิแป๊บแป๊บแป๊บ,ปบทางนี้ทีไรคิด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 ,คด แต่อย่าไปทําตามคนอย่าไปทําตามกระแสอย่าไปทําตามที่แหกทำ <ผม S 1> เจ้งลูกเดียวไปแข่งกันเจ้งไง <c oughs> คิดอะไรที่มันแตกต่างแล้วเราทําได้คนอื่นทําไม่ได้มันมีเอ๊ะทั้งนี้มันตันทั้งนี้ได้ไหมวิ่งไปชนกําแพงข้ามได้ไหมอ่าข้ามมีรวดหนามฟายได้ไหมขวาได้ไหมไม่ได้เหาะไปได้ไหมก็ต้องหาวิธีให้ได้อะไรที่ผมคิดว่ามันยากเราพยายามนิดนึงแล้วเราก็ทําได้ เราจะต้องทําของแพงให้มันถูกของยากให้มันง่ายคนจะซื้อรถเบนซ์เขามีตังค์อยู่แล้วแหละเขาไม่ถามว่าลดราคาเท่าไหร่ว่าสันมึงจะลดกี่ตังค์เขาต้องการถูกที่สุดเวลาผมตอบนะลดให้หมดละเขาไม่รู้ทุนผมกี่ตังค์หรอลดให้งหมดอ่ะเขาชอบสําหรับคนที่ซื้อเบนซ์ไม่ไหวก็ให้เขาผ่อนสัก10ปีใช่ไหม เออไม่ดาวก็ได้คอนสิบปีก็ได้ง่ายไปหมดแลวสำหรับผมนะรถชนมาลูกค้าอ,อูหน้าบูดเลยรถชนจะตายให้ได้เลยไม่ได้ชนคนมาชนรถอะเอารถไปนี่แล้วกลับบ้านพรุ่งนี้รถใหม่เลยกลับมาชื่นใจแน่นอนทำไงให้ใจมันแข็งแรงใช่หรือมยือมองกลับที่ระบอกลำบาก ล้มละลายมีกินมั้มีมีรถเบนนัง่งมีมีตึกนัง่งอยู่ไอ้คนไม่มีอีกเยอะๆคุยกับไอ้คนลำบากเลยมันเห็นเรานี่เป็นเทวดาเลยนะเพียงแต่หน้าตาเราเราอายคนคืนเงินไม่ได้ตามกาหนดเราหายใจอยู่เพียงแต่เราไม่รู้ว่าเราหายใจเพราะงั้นก็หายใจไว้แล้วให้รู้ด้วยว่าหายใจอยู่มันทําให้มีชีวิตมีชีวิตร่างกายมันแข็งแรง คิดไม่ออกก็ไปหาผู้รู้แต่จะไปเชื่อเขาทุกคนนะครับแล้วเอามาประมวลทําในสิ่งที่เราทําได้อะไรที่มันทําแล้วไม่ได้เงินก็เลิกทําได้ละอย่าไปหัวปักหัวปัม๊มทามันไม่งั้นนะเปลี่ยนได้ในสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีทางออกนะมันมีทางออกอยู่ในทางตันครับอนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเบนทองหล่อและขออนุญาตรีวิวสดุดดีคุณวสันเ์เบนทองหล่อของพวกเราที่จากไป ถือว่าเป็นคนที่มีตำนานการต่อสู้ไม่ยอมแพ้และสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองตามและมิติถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้โมเดลและกฎมิติเวลาช่วยเขาแก้ปัญหาธุรกิจซึ่งเราร่วมกันทั้งกฎมโมเดลและความสามารถของท่านแก้ปัญหาผ่านพ้นวิกฤตมาได้ วันนี้ที่นำเสนอเพื่อเป็นกรณีศึกษาว่าสถาบันโพสต์อค카มิของเราได้ใช้กฎโมเดลสร้างธุรกิจและกฎมิติเวลาในการแก้ปัญหาให้เราก้าวพ้นวิกฤตได้สวัสดีครับ